สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุสุขคนมานี่ครับเป็นเป็นมือวันที่ยี่สิบสามนะครับเนาะ เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับ วันนี้เขาจะเย้ากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวนะครับเนาะ มาเบิ่งงัวอีขอกนะครับเนาะ วันนี้ เขาไม่ได้ไปใส่นะครับวันนี้ เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ไม่ได้ไปนะครับเนาะ หัวเฉียวเฉียวว่าสำบายนะครับ เป็นไข่เนาะครับเนาะเป็นไข่กับท่านหัน เป็นไข่นะตั้งแต่พุ่นเหรอครับติดไปหนองพอกนะครับเนาะตลาดหนองพอกคนจันทร์หันครับ อันนี้อาการไข่ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ งัวหน่อยมาเล่นน้ำครับตีเพิ่น ตีมั้งเนี่ย มีว่าแม่ลูกนี่นะครับเนาะ มีว่าแม่ลูก แม่ลูกคู่นี่ก็หัวเจ้าลงไปหลายเทื่อแล้วครับ แม่เพิ่นพร้อมที่ผสมนะครับแล้วมีอาการติดสัตว์เทื่อนึงแล้ว แม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ นะครับตัวแม่เพิ่น วันนี้บ่ได้ไปใช้ก็เลย เอางัวอยู่คอกมารีวิวให้ แฟนเพจแฟนคลับให้ เอฟ ซี ของหัวเจ้าพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับแม่ลูกคมเนี่ยครับตัวลูกคน ไปทางใดอยู่ครับเมื่อหน่อยเด้อบ่ยอมขา เข้ามาหาแม่เลย พุ่นครับ อยู่ทางพุ่น หากินนอกคอก บ่ขอหาแม่เลยหิวนมพุ่นเหรอครับยังเข้ามานะครับแม่เพิ่นพร้อมสิผสมนะครับเด้อ เอาไปก็จัดการหาพ่อพันธุ์ให้เพิ่นเลยครับผม มักพ่อพันธุ์ตัวใดก็เลือกเอาเลยนะครับเนาะ รอบสองนี่ติดเร็วเป็นเร็วนะครับ มีโอกาสติดสูงนะครับเนาะสมทีเดียวก็ได้ รอบสอง แม่นี่ก็บ่ได้พูดความทำเพลงอย่างมากมายนะครับเนาะ เปิดให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาด้วยครับ หาหมื่นหาพันครับนี่ เพราะว่ามันเลือดร้อยให้ว่าเลือดสูงนะครับเนาะ สองตัวตัวที่สามก็ รอผสม ได้ไว้เป็นไว้แหละครับนี่ ห้าหมื่นห้าพันนะครับเนาะ อันนี้มีอีกแม่หนึ่งด้วยครับเนาะ ราคาถือๆนะครับเนาะ ราคาไม่ถึงสองหมื่นครับ เอาเบิ่งตัวลูกคนกันครับเบิ่งตัวลูกคนอีกทีนึง นะครับตัวลูกคน เอาไปเห็ดพอพันธุ์ด้วยกันครับเด้อว่าสายเลือดสูงแล้วนี่ ว่าประมาณเลือดลอยแล้วนี่นะครับเนาะ เห็ดพอพันธุ์ด้วยกันครับ เอาไว้เช็คไว้เขาฝูง เช็คตัวแม่หรือว่าเช็ค อยู่ตามคอกนะครับด้วยกันครับ เป็นพอพันธุ์แห่งสุดยอดนะครับเนาะไม่เคยปฏิเสธหรอกครับเมื่อว่ามันเลือดลอยนะครับเนาะ มามันเลือดลอยว่าเลือดสูงไม่ผู้ปฏิเสธหรอกครับแต่ถ้าตะกอนนี่แสนกว่าบาทนะครับเด้อ นี่ราคาเครื่องตัวเครื่องครับผม ห้าหมื่นห้าพันนะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสาน แม่นี่มันเลยนะครับเด้อแม่นี่ ความสูงร้อยสามสิบ สามสิบหกสามห้าสามหกนะครับเนาะความสูงคนแม่นี่ หมื่นหกพันครับนี่แม่นี่ รับประกันทองให้เนาะครับเนาะรับประกันทองพร้อมครับ ในราคาหนึ่งหมื่นหกพัน ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ ทั้งสองตัวทั้งสองโคมนี่ โคมเห็นว่าแหละทั้งแม่ท้องนี่นะครับเนาะ ทั้งแม่ลูกนี่ส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ไอ้ราคาที่หัวเฉาเย่าเปิดไว้ให้เนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ คลิปนี้ก็ขออภัยให้หลายๆนะครับนะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ของหัวเฉาเย่าที่ติดตามคลิปอยู่ประจำนะครับเนาะ ก็มีอุบัติเหตุแน่ครับ เป็นไข้จับสั้นกระทันหันนะครับเนาะเข้าตลาดหนองพอก นี่การไข่ไข่จับสั้นอะไรที่นี่ก็บอกว่าค่อยออกนะครับเนาะก็เลยม้วนคลิปเร็วครับผม ก็เลยบ่ค่อยได้คลิปหลายนะครับเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าหั่น ตลาดหนองพอกนะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็จะมีหัวเฉาย่อนี่หนองพอกนี่นะครับเนาะ แล้วก็แฟนเพจนะครับผู้ใดอยากได้ไก่นะครับเนาะ เสริมน้ำมาผู้ใดอยากได้ไก่ ข้าวดีสำหรับผู้ใดอยากได้ไก่ไปเลี้ยงนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ เอฟ ซี อุบลก็คือที่ เข้าใจนะครับเนาะขึ้นมาอยากได้ก็ เอฟ ซี ทางอุบลมาเอานะครับเด้อ ทีนี้หัวเชายอกก็ สิบ่ค่อยมีเวลาให้ไก่เนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้มาเหมาเอาก็มาเอามาเหมาเอาเด้อครับเด้อ ไก่ก็ถูกๆครับผม ไก่ก็บ่แพงครับราคาถูกๆ เขา เขาหันก็ มันอยู่ด้วยครับเด้อเขาหัน เป็นไก่สายก่อยนะครับเนาะ ไก่สายก่อยหลายตัวอยู่ครับ มีหมาสองตัว สำหรับ เอฟ ซี อุบลนะครับนะ ที่ชดเชยทดแทนให้นะครับเนาะมาเอาเลยครับ ถ้า เอฟ ซี ทางอุบลว่าเอาก็ ซุ่มงามๆที่ๆเนี่ยก็ ยกให้ฟรีนะครับเนาะ ไก่ที่ตามตกลงกันไว้ก็ที่ให้คือเก่าครับ ซุ่มที่ๆนี่มีอยู่สามด่างสี่ด่างนะครับเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามด่าง สี่ ซุ่มมีสี่ด่าง ก็สิให้ไปเบิดเด้อครับเด้อ ซุ่มนี่ก้อยพม่าครับนี่นี่ก็มา ก้อยก็มีอยู่ครับนี่ก้อย ก้อยซุ่มเผาครับนี่ตัวแม่นี่ก็ได้ เอามาเอานะครับเด้อ จังทักมาโทรมาครับผมคันอยากได้ยังไงก็อยากให้มาด่วนล่ะครับ นี่นะครับลูกเขียว แต่ว่าสิให้ก็ให้ตาม เอฟ ซี ทางอุบลนะครับเนาะว่าให้ก็ให้คือเก่าครับ ขอแค่ว่า ให้เอารถมารับเอา มาเอาไปเลยนะครับเนาะ กับพวกเขานั่นตีคู่ต่อสู้ หลังหักมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ คู่ต่อสู้ไปไม่ได้เลยนะครับเนาะเสียไกลไปเลยหลังหักไปเลยตัวหนึ่ง เอาละครับคลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้ครับผม ขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนครับ ทั้งไก่ทั้งหม้อทั้งซุ้มนะครับเนาะด่วนครับผม